สวัสดีครับ Happy Warehouse นะครับหน้างานบางขุนเทียนชายทะเลนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตงานพื้นนะครับ หลังจากที่เราเท พื้นเสร็จแล้วก็ทำการขัดเรียบนะครับ เพื่อเตรียมนำโครงสร้างเข้าติดตั้งนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่เราขัดเรียบแล้วนะครับ พื้นภายในจะเป็นพื้นวางบนดินนะครับ หนา 15 เซน แล้วก็งานนี้เราจะใช้เป็น คานสำเร็จ ครับ อันนี้คือคานสำเร็จตรงนี้นะครับ คานสำเร็จตรงนี้ กว้าง 20 ลึก 50 เซน มาวาง แล้วก็ทำการเข้าแบบตรงนี้นะครับ เข้าจอย จากนั้นก็ ติดตั้งเจโบเพื่อติดตั้งตัวโครงสร้างอาคารนะครับ ในส่วนของงานพื้นกับตัวโครงสร้างเราจะมีการตัดจอยกันนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีการตัดจอยกัน ถ้า เราดูชัดๆนะครับ ชัดๆเราจะดูด้านนี้ จะมีงานตัดจอยอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ตัดจอย ไปตลอดแนวนะครับ ดังนั้นคือในส่วนของ โครงสร้างอาคารจะตั้งอยู่บนเสาเข็มตัวนี้นะครับ บนเสาที่มีเข็มตอกลงไปเป็นเข็มไอนะครับ ตรงนี้ตอก I22 ครับ ตอก I22 ไปถึงชั้นดินดาน ดังนั้นก็คือไม่ต้องกังวลในส่วนของ ตัวโครงสร้างอาคารว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการทรุด ใด ๆนะครับ เพราะว่าจะมีเข็มรองรับอยู่ แต่ส่วนของงานพื้นเนื่องจากว่า อาคารหลังนี้จะไม่ได้รับน้ำหนักที่มากนะครับ เราก็จะใช้เป็นพื้นวางบนดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของพื้นที่เรา เทเรียบร้อยแล้วก็ขัดเรียบแล้วนะครับ ก็ ช่วงนี้เราผลิตโครงสร้างอยู่ประมาณวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับ เราก็จะเข้ามาติดตั้งโครงสร้างแล้วนะครับ ในตัวงานนี้เราก็จะมีในส่วนของสำนักงานนะครับ ก็คือสำนักงานเนี่ยจะเป็นกว้าง 5 เมตร ลึก 10 เมตรนะครับ เบเสาตัวนี้5 เมตรนะครับ แล้วก็ตรงสำนักงานตรงนี้นะครับ 5 เมตร แล้วก็ความลึก ด้านนี้ 10 เมตรนะครับ 10 เมตรท่านนี้ ก็จะเป็นกว้าง 5 เมตร ลึก 10 เมตร ชั้นละ 50 ตารางเมตร 2 ชั้นก็ 100 ตารางเมตรนะครับ ตัว ในงานของเราก็จะมีงานกระจก เป็นงานประตูกระจกอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็งานหน้าต่าง งานสำนักงาน แล้วก็งานห้องน้ำ2 ห้อง งานไฟฟ้า นะครับ ก็สรุปก็จะเป็นงานของฐานราก งานโครงสร้างอาคาร งานไฟฟ้า งานห้องน้ำ งานสำนักงาน2 ชั้น นะครับ ก็ คาดว่า อาคารหลังนี้ เริ่มต่อเข็มเมื่อประมาณปลายเดือนธันวานะครับ อันนี้ก็เข้าสู่เดือนที่2ที่เราทำงานพื้นเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มติดตั้ง คาดว่าน่าจะเสร็จประมาณเดือนเมษายนนะครับ ประมาณปลายเมษา ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อาคารหลังนี้กว้าง 20 ลึก 25 นะครับ สูง 7 เมตร จะเป็นโกดังหลังคาโค้งครับ ตอนนี้ก็ มาอัปเดตความคืบหน้าให้ ดูเป็นระยะระยะนะครับว่า โปรเจกต์ของเรามีที่ไหนบ้างนะครับ โกดังหลังนี้อยู่ที่อนามัย ซอย เทียนทะเล 28 นะครับ บางขุนเทียนชายทะเลนะครับ โครงการของเรา Happy Warehouse ตอนนี้มีโครงการที่รันอยู่ในโรงงานประมาณ 40 โปรเจกต์ได้นะครับ ก็งานที่เซ็นสัญญาแล้วก็จะเข้าคิว ผลิตไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลังจากผลิตเสร็จก็จะเข้าทำการติดตั้งเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ต้องการ ใบเสนอราคาหรือว่าให้เรานำเสนอ ราคาต่างๆ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตามช่องทาง ไลน์แอดหรือว่า ติดต่อมา ในข้อความได้เลยนะครับ ก็เรา
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดทั้งหมด เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณครับ